วันนี้กับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดค่ะ ประเด็นที่แซงผลการแข่งขันนะคะที่ลิเวอร์พูลชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ห้า ประตูต่อหนึ่งหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำไปค่ะคำถามที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาถามประเด็นที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งคุยกันนะคะนั่นก็คือ mohamedsalah ควรเป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลหรือไม่ค่ะเบื้องต้นเยอะมาจาก The Athletic นะคะแต่ก็แน่นอนสไตล์ยุ้ยก็จะมีการหาประเด็นอื่นๆนะชวนมาคุยกันเพิ่มเติมที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกอ่ะยุ้ยก็บอกทุกคนว่าเออซาร่าไม่ได้ฟอร์มตกนะเพราะว่าประเด็นส่วนตัวเนี่ยเรื่องสถิติส่วนตัวเขายังดีอยู่แต่ สองสาม เกมหลังเนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้คำว่าฟอร์มตกแหละต้องเห็นด้วยกับทุกคนเพราะอันเนื่องมาจากว่าการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายนี่มันคือสถิติที่บ่งบอกถึงตัวซาร่าเองเลยเต็มๆมันลดถดถอยไปอย่างเห็นได้ชัดสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกแค่เฉพาะเรื่องของฟอร์มโมซาร่าอย่างเดียวแต่มันกำลังสะท้อนถึงสภาพจิตใจของซาร่าที่วันนี้มันช่างอ่อนไหวเหลือเกินค่ะซึ่งในต้นฉบับจาก The Athletic เนี่ยเขาบอกเลยว่าเห็น mohamedsalah เดินผ่านหน้ากองเชียร์ลิเวอร์พูลฝั่งทีมเยือนแล้วก็ยกมือปรบมือเพียงสั้นๆก่อนหายลับเข้าห้องแต่งตัวโดยที่ไม่หันกลับมามองมันเป็นภาพที่สะเทือนความรู้สึกมากกว่าชัยชนะห้าประตูต่อหนึ่งของลิเวอร์พูลซะอีกค่ะมันไม่ใช่ภาพที่แฟนบอลคุ้นเคยมันไม่ใช่น้ำหนักอารมณ์ของผู้เล่นที่เพิ่งมีส่วนร่วมในชัยชนะแต่มันคือภาษากายของคนที่มีบางอย่างค้างคาในใจและมันค่อนข้างชัดเจนเพราะหลังจากชัยชนะถล่มทลายมันทำให้แฟนบอลอาจจะดูใจชื้นได้นิดนึงแผน สี่ สี่ สอง ที่ถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการจุดประกายคำถามที่ดูเหมือนจะหนักอึ้งและจริงจังกว่าเดิมว่าสำหรับลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตนั้น mohamedsalah ยังควรคู่กับตำแหน่งตัวจริงหรือเปล่าเพราะการที่อาร์เนอร์เลือก drop ซาร่าเป็นตัวสำรองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซาร่าย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และสิ่งที่ตามมากับเกมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมันคือทีมที่เล่นได้แบบลื่นไหลที่สุดโดยไม่มีเขาในสนามเกือบ เจ็ดสิบสี่ นาทีแรกซึ่งประเด็นที่คนเถียงกันมากที่สุดเลยนะคะก็คือฟอร์มที่ drop ลงหรือบทบาทที่ถูกระบบ drop ลงค่ะฤดูกาลนี้เนี่ยซาร่าทำไปเพียงแค่ สาม ประตูในทุกรายการแล้วหนึ่งในนั้นคือจุดโทษที่เบิร์นลีย์ค่ะนอกจากนี้ยังยิงประตูไม่ได้ หก เกมติดต่อกันและแน่นอนนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในยุคของซาร่ากับลิเวอร์พูลและในเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตนั้นซาร่ามีโอกาสทอง big chance ตามสถิติออปต้าแต่ว่าพลาดไปทั้งคู่รวมถึงจังหวะที่เลือกยิงมุมแคบแทนที่จะจ่ายให้กับฟลอเรนเวียสยิงจ่อๆประเด็นนี้ถูกดราม่าและพูดถึงเป็นอย่างมากแต่มองอีกมุมหนึ่งอย่างที่ยุ้ยคุยไปในหลังเกมว่ามันคือสัญญาณบ่งบอกชัดมากๆนะคะว่าซาร่ากำลังเครียดอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพอคนเรามันฝืนคนเรามันกดดันเนี่ยมันก็นำมาสู่เรื่องของการที่เล่นแบบฝืนเกมมันก็ต้องยอมรับความจริงอีกด้านด้วยเหมือนกันว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของฟอร์มส่วนตัวและความมั่นใจของซาร่าเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นผลพวงต่อเนื่องจากการเปลี่ยนผ่านแท็กติกของลิเวอร์พูลทั้งระบบและอย่างที่ยุ้ยเคยคุยไปนะคะหนึ่งในสถิติที่อธิบายปัญหานี้ได้ดีที่สุดค่ะนั่นก็คือตัวป้อนโอกาสให้กับซาร่าซึ่งชัดเจนจากข้อมูลออปต้าที่ถูกสรุปในภาพ map ฤดูกาลก่อนนะคะอันนี้เลยค่ะฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นักเตะที่สร้างโอกาสให้กับซาร่าได้มากที่สุดก็คือโดมินิกโซโบสไล ลุยดิอาส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โคดี้ กักโป อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และเคอร์ติส โจนส์ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือ สอง คนที่สำคัญที่สุดจากใน list นี้หายไปพร้อมกันในซัมเมอร์เดียวค่ะ นั่นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และลุยดิอาส นี่เคยเป็นแกนหลักด้านการเชื่อมเกมให้กับซาลาห์โดยตรง และเมื่อตัวป้อนหายเกมรุกฝั่งขวาของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ไหลมาหาเขาเหมือนเดิม และพอเราดูในส่วนของคนที่สร้างโอกาสให้กับซาลาห์ฤดูกาลนี้นะคะ ปัญหามันยิ่งชัดเลย นั่นก็คือไม่มีนักเตะคนไหนที่สร้างโอกาสให้ซาลาห์ได้เกิน ห้า ครั้งค่ะ การเชื่อมเกมของซาลาห์ถูกแทนที่ด้วยการหมุนเกมเข้าสู่แกนกลาง ณ วันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นฟุตบอลที่หาให้กับซาลาห์อีกแล้วค่ะ แต่มันกลายเป็นฟุตบอลที่หาทางจบจากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด และแน่นอนส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องพูดถึงค่ะ ซาลาห์ไม่ใช่แค่ฟอร์มตกความมั่นใจหายอย่างเดียว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันสะท้อนให้เห็นการเสียระบบที่สนับสนุนเขาไป การมาถึงของอาร์เนอร์เนี่ยไม่ได้เป็นการเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากคล็อปเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งสโมสรอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ ยุ้ยเคยบอกในไลฟ์ไปแล้วว่าระบบอาร์เนอร์จริงๆดีนะ เบื้องต้นเขาค่อนข้างดี มันเหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่เกมการแข่งขันที่ถี่ และมันจะช่วยลดปัญหาอาการบาดเจ็บ ช่วยชะลอปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะที่เกิดขึ้นได้ด้วย แต่สำคัญก็คือระบบนี้มันแลกมากับ squad ผู้เล่นที่ใหญ่มากขึ้น ผู้เล่นจากเดิมเนี่ยอาจจะมีไว้ใจได้สักประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คน มันจะถูกขยาย squad ไปค่ะ เป็น สิบห้าถึงสิบเจ็ด คนที่ต้องเล่นที่ต้องมีความเข้าใจในการเล่นฟุตบอลเป็นระบบนี้ไปอย่างพร้อมเพรียงกัน และพออุปกรณ์อะไหล่ฟันเฟืองเราถูกเปลี่ยนเยอะ มันก็ไม่น่าแปลกใจที่ฟอร์มจะแกว่งได้อย่างที่เห็น และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนคือลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแบบที่พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไป แต่กำลังมุ่งไปสู่เกมรุกที่ขับเคลื่อนด้วยระบบและโครงสร้างมากกว่าแรงปัจเจกอื่นๆ ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างเอาไว้นะคะว่าในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มเปลี่ยนจากเกมริมเส้นมาเป็นเกม control พื้นที่สุดท้ายด้วย half space ก็คือช่องว่างระหว่างฟูลแบ็กกับเซนเตอร์ของคู่แข่ง และผู้เล่นที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ ฟลอเรน เวียส ไม่ได้เป็น mohamedsalah ค่ะ อย่างในเกมกับ Eintracht Frankfurt นะคะอาร์เนอร์ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ยามไม่มีบอลและปรับเป็น สอง สี่ สี่ ในยามครองบอล แกนของเกมรุกอยู่ระหว่างกลางระหว่างเคอร์ติส โจนส์ โดมินิก โซโบสไล ฟลอเรน เวียส และเอกิติเก้ นี่คือปลายทางในกรอบเขตโทษ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีหลายคนมาคอมเมนต์คุยกับยุ้ยไปแล้วนะคะ อันนี้ยุ้ยขอบคุณมากๆเลย และพื้นที่ half space ทางขวาที่เคยเป็นบ้านของซาร่าตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ถูก ฟลอเรน เวียส ยึดเข้าไปแบบสมบูรณ์ในพื้นที่นี้ เพราะเวียสมีสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องการค่ะ ทั้งการเล่นเชื่อมแนวรับไปแนวรุกได้ จ่ายบอล killer pass ได้ ประสานงานเป็นระบบไม่ไปเบียดจังหวะเพื่อน เข้าใจเรื่องโครงสร้างเกมรุกของโค้ช ขณะที่ซาร่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ในสไตล์ตัวจบและทำลายแนวรับด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสวนทางกับการเล่นฟุตบอลเป็นระบบ ซึ่งเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความจริงหลายอย่างค่ะ เวียสทำไปสองแอสซิสต์ กักโปยิงไป สาม เกมติดต่อกันในทุกรายการ โซโบสไลยิงไกลปิดเกม ส่วนเคอร์ติสโจนส์คุมแดนกลางอย่างเด็ดขาด และเอกิติเก้ที่ทำผลงานไปหนึ่งประตูและมีส่วนร่วมกับเกมเป็นอย่างมาก และสิ่งที่มันชัดกว่านั้นคือ แม้กระทั่งคนที่อาร์เนอร์เลือกส่งลงเลือกส่งเคียซ่าก่อนซาร่าด้วยกว่าอาร์เนอร์จะส่งซาร่าลงสนามปาไป สิบห้า นาทีสุดท้าย มันคือสัญญาณชัดเจนว่าฟอร์มและความเหมาะสมกับระบบสำคัญกว่าชื่อเสียงและความยิ่งใหญ่ในอดีตหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่าประเด็นสำคัญและประโยคที่มันเกิดขึ้นในโลกฟุตบอล โดยเฉพาะสปอตไลท์ที่มาที่ซาร่าว่าทีมสามารถเล่นได้ดีโดยที่ไม่มีโมซาร่าคือมันไม่ได้เป็นเพราะว่าซาร่าไร้ค่านะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาหมดความสามารถค่ะ แต่มันหมายความถึงแผนของทีมมันไม่ได้หมุนรอบตัวเขาอีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดอารมณ์ออกจากฟุตบอลแล้วมองด้วยความเป็นจริงเพียงอย่างเดียวคำตอบคือซาร่าไม่ได้อยู่ในสถานะตัวจริงโดยอัตโนมัติ แต่แน่นอนเขามีคุณค่ามากพอที่จะถูกเรียกว่าเป็นตัวเลือกสำคัญของทีม ซึ่งเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยพิสูจน์แล้วนะคะว่าลิเวอร์พูลสามารถเล่นได้ด้วยมาตรฐานที่สูงโดยไม่ต้องพึ่งซาร่าเป็นศูนย์กลาง แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเราไม่ได้พูดถึงผู้เล่นธรรมดาโดยทั่วไปเรากำลังพูดถึงนักเตะที่เป็น iconic ของทีม ยิงไป สองร้อยสิบเอ็ด ประตูทำไปถึง เก้าสิบสอง แอสซิสต์ให้กับสโมสรในทุกรายการ และเพิ่งมี ห้าสิบเจ็ด ประตูต่อการมีส่วนร่วมเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับ สามสิบสี่ ประตู ยี่สิบสาม แอสซิสต์ดังนั้นการลดสถานะซาร่าแล้วถูกตัดทิ้งลงไปแบบไม่มีเหตุผลและอาร์เนอร์ก็รู้ดีอาร์เนอร์ถึงยังเลือกส่งซาร่าลงในสถานการณ์ที่กดดัน อย่างเช่นการยิงจุดโทษปิดเกมที่เทิร์ฟมัวร์เพราะเขายังเชื่อในหัวใจของผู้ชนะที่ยังมีอยู่ในตัวซาร่าและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้นฉบับเขาพูดถึงเลยก็คือฟอร์มซาร่าไม่ได้ตกเพราะเรื่องแท็กติกอย่างเดียวค่ะ มันคือซีซั่นที่หนักที่สุดของอารมณ์ การจากไปอย่างกระทันหันของเดียโก้โจตากระทบกับเขาอย่างเห็นได้ชัด การที่เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่ในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อต้นฤดูกาล และการย้ายออกของพาร์ทเนอร์ที่ทำงานร่วมกันมาหลายปีอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และหลุยส์ดิอาซนั่นทำให้เหมือนเขาสูญเสียเพื่อนร่วมรบในสนาม และแน่นอนค่ะว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้มันเหมือนเป็นครั้งสุดท้ายของซาร่าในการต่อสัญญาและอนาคตก็ยังไม่แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมนะยุ้ยจำได้เลยคำเสื้อ Don't give up ของซาร่าซาร่าไม่เคยเป็นคนที่ยอมแพ้ เขามีลักษณะเดียวกันกับยอดนักกีฬาและเขายังคงสู้อยู่เสมอ และแน่นอนว่าคำถามมาคือเขาควรเป็นตัวจริงหรือไม่ คำตอบที่แฟร์ที่สุดเลยนะคะ ถ้าใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ซาร่าควรเป็นตัวจริง แต่ถ้าใช้ สี่ สอง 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 หรือ สี่ สี่ สอง หรือแท็กติกที่เป็น overload แกนกลาง อาจจะต้องเริ่มจากมานั่งสำรองไปก่อน เพราะชัยชนะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าเมื่อฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมชัยชนะมันควรจะเกิดขึ้นด้วยเกม ไม่ได้เกิดขึ้นจากชื่อบนหลังเสื้อ และเราคงเน้นย้ำตรงนี้ว่าสถานะของซาร่าไม่ได้หมดแล้วนะ เพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งที่แอนฟิลด์แล้วมันอาจจะกลายเป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งสุดท้าย เมื่ออูโกเอกิติเก้กำลังจะกลายเป็นตัวหลักคนใหม่ ฟลอเรนเวียสกำลังเขียนอนาคตตัวเองในแดนรุก โคดี้กักโปกำลังยึดพื้นที่มั่นในแดนซ้ายของตัวเองถึงแม้ว่าสไตล์การเล่นจะน่าเบื่อแค่ไหน แต่ก็ต้องยอมรับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่สร้างผลงานได้เป็นรูปธรรมที่สุด โดมินิกโซโบสไลค่ะ เริ่มที่จะแผ่รัศมีในทีม และอาร์เนอร์ชลอตกำลังสร้างลิเวอร์พูลในเวอร์ชันของตัวเขาเอง คืออาร์เนอร์จริงๆอ่ะเขาก็พยายามหนีของคำว่ามรดกคล็อปอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญจริงๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าซาร่าควรเป็นตัวจริงหรือไม่ แต่คือ ซาลาห์เองเลือกจะก้าวไปพร้อมกับลิเวอร์พูลในยุคใหม่ หรือยืนอยู่นอกระบบที่กำลังเติบโตนี้ ยุ้ยเชื่อว่ามันเป็นซีซั่นที่ไม่ง่าย และถามยุ้ยนะส่วนตัว ยุ้ยเชื่อว่าซาลาห์เลือกจะก้าวไปกับลิเวอร์พูลในยุคใหม่ค่ะ โอเคแหละ มันก็จะมีกระแสมาเนาะว่าการชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันอาจเป็นสิ่งที่บ่งบอกอะไรไม่ได้ แต่อย่างที่บอกกันไปค่ะทุกคนว่ามันทำให้เราได้เห็นจุด turning point ที่ใหญ่มากๆ ถ้าระบบ สี่ สี่ สอง มันกลายเป็นระบบหลักจริงๆ นั่นหมายความว่าซาลาห์จะไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักอีกต่อไปตำนานนักเตะคนนี้เขาจะเลือกกับบทสุดท้ายของเขาอย่างไร พูดเหมือนเศร้าเนาะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นหรอกค่ะ ส่วนตัวยังคงเอาใจช่วยโมซาลาห์อยู่เสมอนะคะ ไม่เคยคิดจะไล่เลย เพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าการทำงานหนักของเขา คนที่มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวเนี่ย ยังไงเขาก็ยังมีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทีมอยู่เสมอค่ะ ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเรื่องของ mohamedsalah ส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิม แต่วันนี้ตอบช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าขอไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ก่อนค่ะ